นิทานชวนจำคำไวพจน์ เรื่องเจ้ากวางน้อยแห่งพงพนา
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึก ป่าใหญ่ ป่าเขียวครึ้ม ซึ่งผู้คนเรียกขานกันว่า พงไพรพงพนาอันอุดมสมบูรณ์ มีแมกไม้ต้นไม้พฤกษาพืชพันธุ์ ขึ้นเรียงรายตลอดแนว นกกาหลากชนิดส่งเสียงร้องเสียงขับ เสียงขานไพเราะก้องกังวาน
กลางป่านั้น มีลำธาร ห้วยน้ำ ห้วยทาน ใสสะอาด เย็นเยือก เย็นชื่นใจ กระแสน้ำไหลริน ไหลเอื่อย ไหลเชี่ยวตามฤดูกาล ที่ริมฝั่งนั้น ดอกไม้ ดอกพัน ดอกบุปผา ชูช่อชูดอก หอมฟุ้ง หอมกรุ่น หอมอบอวล
ในแดนดินนั้นมีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ อาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นช้างสาร ช้างใหญ่ ช้างงา เสือเหลือง เสือโคร่ง เสือหลวง ลิง ค่าง วานร โหนกิ่งไม้ไกวไปมาอย่างสนุกสนาน แต่ในหมู่สัตว์ทั้งหมด มีอยู่ตัวหนึ่งที่งามสง่าเป็นพิเศษ นั่นคือเจ้ากวางทอง หรือที่บางเผ่าเรียกว่า กวางสี กวางสัก ขนมันสีน้ำตาลทองสว่างเรืองรองเจิดจ้าแพรวๆ ตาเป็นประกายวิบวับวาวาม เขายาวโค้ง งามดั่งศิลป์ที่ช่างเอกปั้นแต่ง
เจ้ากวางทองนั้นมีจิตใจดี จิตงาม ใจเมตตา มันช่วยเหลือสัตว์เล็กสัตว์น้อย ช่วยเหลือหมู่มิตร พวกพ้อง เพื่อนฝูง หากใครหิว โหย อดอยาก ขัดสน มันก็พาไปหาผลไม้ ผลพฤกษ์ ผลพืชในป่า อยู่มาวันหนึ่ง ข่าวลือ ข่าวซุบซิบ ข่าวแพร่สะพัดว่า มีพรานป่า นายพราน นักล่า แอบย่อง แอบซ่อน แอบซุ่ม หวังจับกวางทองเพื่อนำไปขาย แลกเงิน แลกทอง แลกของมีค่า สัตว์ในป่าพากันแตกตื่น ตกใจ ตระหนก วิ่งหนี ลี้ภัย หาที่ซ่อน หาที่ลี้ แต่เจ้ากวางทองไม่คิดเพื่อตัวเอง มันวิ่งย้อนกลับไปหาเหล่าลูกกวาง ลูกสัตว์ สัตว์เล็ก เพื่อพาพวกเขาหนีให้พ้นจากภัยพาล ภัยร้าย ภัยมฤตยู
เสียงปืนเสียงดัง เสียงก้อง ดังขึ้นกลางพงไพร ก้องสะท้อนสะเทือนเจ้ากวางทอง พุ่งตัว กระโจนกระโดดหลบลูกกระสุน ลูกปืนลูกดิน จนพรานป่าพลาดเป้า เสียการเสียจังหวะ ในที่สุด พรานป่าก็ทนต่อความเหนื่อยล้า อ่อนแรง อ่อนเพลียไม่ไหว จึงถอยกลับ ล่าถอย ถอนตัว เจ้ากวางทองกับหมู่สัตว์จึงรอดพ้น ปลอดภัย พ้นภัย ทุกชีวิตในป่าต่างยินดี ปรีดา เบิกบาน และนับแต่นั้น เจ้ากวางทองแห่งพงพนา ก็กลายเป็นตำนาน เรื่องเล่า นิทาน ที่สัตว์รุ่นลูก รุ่นหลาน เล่าขานสืบต่อ เพื่อเตือนว่า ความกล้าหาญ ความเมตตา และการเสียสละ คือสมบัติล้ำค่า ทรัพย์แท้ ทรัพย์ถาวรของหัวใจ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีเมตตา กล้าหาญและเสียสละเพื่อส่วนรวม คือทรัพย์ล้ำค่าที่แท้จริงในชีวิต